อสมบุรีรัมย์นำร่อง เพื่อพี่น้องเพื่อนพ้องของเรา ทำตัวเป็นตัวอย่างให้เขารวมใจพวกเรารับวัคซีนแน่นอน ถึงตอนเป็นคนตัวอย่าง เป็นแนวทางดีกว่าคำสอน รับวัคซีนเป็นตัวอย่างสะท้อนยืนยันแน่นอนดีกว่าไม่ทำวันที่เจ็ดมิถุนาหกสี่เป็นวันดีคิกออฟบุรีรัมย์อสมทุกคนขอย้ำจะเป็นผู้นำรับวัคซีนทั่วกันอสมเรานั้นไม่พลาด ไม่ประมาทรับวัคซีนโดยพลัน เรามาช่วยกันสร้างสรรค์สร้างภูมิคุ้มกันพี่น้องของเรา บุรีรัมย์ของเราต้อง healthy สุขภาพดีไม่มีซบเซา ต้องก้าวไปมากกว่าใครเขาทำดีเพื่อเราลูกหลานทุกคน เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ พร้อมทุกฝ่ายไม่มีกังวล ร่วมมือร่วมใจไม่สับสนอสมทุกคนพร้อมฉีดร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นพลังอีกครั้ง ส่งเสียงดังผู้คนได้เห็น รับวัคซีนนี้คือประเด็นทั่วโลกเขาเน้นเป็นวาระสำคัญ ในวันนี้ วันนี้ทำความดีสิเกิดก่อในวันนี้ทำความดีสิเกิดก่ออสมทุกท่าน ทุกท่านประสานสู่บ่ถอย บ่ใจน้อยใจน้อยละลอยถอยหลังรวมพลังอาสา มารับวัคซีน กันเด้อเจ้าเออสมบุรีรัมย์รวมพลังรับวัคซีนร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับ kick off วันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้